เอฟ ซี ครับ ถึงแล้วนะครับ แต่ยังไม่ถึงไปหงอนพญานาคนะ ถึงตรงที่แถวแถวผานกเขาทุกคน ภาพเนี้ยโคตรสวยเลย สวยสุดจริงนะครับ สวยมากๆนะครับผมนะเห็นไหมมันเหมือนภูเขาอยู่บนก้อนเมฆยังไงไม่รู้เนี่ยเนาะทุกคนเนาะอ่าเห็นไหมสวยไหมนะครับ วันนี้ก็ช่างกบ บาวดอันนี้ขณะนี้เวลาหกโมงนะครับหกโมงประมาณนี้แหละ เดี๋ยวสายๆค่อยไปถ่ายคลิปเนาะแต่ว่าที่นี่เรากินข้าวก่อนนะแล้วพวกอ้าวพวกพวกไม่ว่าจะไอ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 ขอกินข้าวกันเด้อโอเควะโอเค บอกกูมูมันก็เป็นพี่เออนี่กับมูว่ามีมูเดิงนี่อ่ามีมูเดิงป้าเออเนี่ยคุณกันคุณกันเอ้ยนะเนี่ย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 ไหวไหวโอเคโอเคโอเคโอ้โอ้เนาะเนาะเดี๋ยวจะกินข้าวกันเนาะเนาะสังคมเนาะ
ครับผม
กินข้าวเดี๋ยวจะไปไป ผมจะได้ไปส่งปุ๊เนาะไปส่งปุ๊ที่บ้านก่อนแล้วก็ออกมาถ่ายคลิป ไปส่งปุ๊กับอ่า อ่า ทางเด็กเด็กๆก่อนเนาะลูกๆเนาะเออไปส่งปุ๊ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ นี่โอ้ยงามท่านผู้ชมเดี๋ยวเบิ่ง
นั่นหมายความเรียกเขาไหม
งามเห็นปะเห็นปะงามคักงามคักงามคักตื่นขึ้นมาสดชื่นนะครับอ่าแต่ว่าข่อยบ่สดชื่นข่อยขับรถหมดขึ้นขับไปนั่มหยุดไปนั่มขับไปนั่มเมื่อยไปนั่มจอดไปนั่มนี่จะเบิ่งตะพอขาเพิ่น
อืมแล้วเอานี่บ่
เออกินเลยกินเลยหยิบกินเลยในเกี่ยวในกระวานไป
กินนี่นี่แหละ ข้าวเหนียวนะครับ
อ่าเอาข้าวหนาวอ่ะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวหนาวข้าวเหนียว ร้านนั้นก็อุดหนุนไปน้ำเด้อนั่นน่ะอุดทั้งสองร้านเลยนะ
เอาไหมครับ
อืม นะครับหมูปิ้งนะโอเคนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับผมนะวันนี้ถึงที่จังหวัดเลยแล้วนะครับผมนะ ก็เตรียมปักหมุดไว้รอเลยนะครับหงอนพญานาคครับผม วันนี้จะไปให้ดูครับแล้วก็พร้อมที่ถวาย
เอาวะ
อ่าแม่ตานีนะครับผมเนาะเออโอเคนะไอ้กบเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเราก็เอาแม่แม่ตานีมาเนาะ
ครับ
ไปโอเคปักหมุดตามนั้นแหละไปครับ โอเคครับ